บอสครับรีวิวตู้บลูทูธให้เบิ่งหน่อยครับ
นี่นะครับตู้บลูทูธเรานะครับผม ลำนี้ก็ใช้ตู้บลูทูธนะครับ ที่เป็นกระแสยอดนิยมนะครับ ยกขึ้นยกลงได้ นะครับ ยกขึ้น10ล้อได้ ยกขึ้นหลังกระบะได้นะครับ เป็นตู้บลูทูธนะครับ จากทีมเรา นะครับ มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะครับผม ตอนนี้ก็ทำให้ครบทุกย่านความถี่นะครับทุกย่านความถี่นะครับ low นะครับ mid high นะครับผมก็ เบส low mid กลาง low mid high ครบทุกย่านความถี่นะครับ ที่ทำตู้แบบนี้เพราะอยากให้เสียงมันดี และ อยากให้โทนเสียงมันฟังได้นะครับผม นี่ตู้แบบนี้ใครที่สนใจนะครับทักถามเข้ามาได้นะครับ อันนี้เป็น 10 นิ้วนะครับ 4 ดอกนะครับ แล้วก็ 8 นิ้ว 8 8 นิ้ว 4 ดอก แหลม 4 ดอกนะครับ sub 15 นิ้ว 1 คู่นะครับผม นะครับ ใครสนใจนะครับทักถามเข้ามาได้ ใครอยากได้สไตล์แบบไหนออกแบบได้ทุกอย่างนะครับ ช่องนี้ลูกค้าจะเอาไว้ใส่ปลากัดนะครับผมว่างๆก็วางปลากัดนะครับผม มาดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับ นี่ตู้บลูทูธต้องมีแบตลิเธียม นะครับ
มีแบต
ตู้บลูทูธต้องมีลิเธียมนะครับลิเธียม1ชุดนะครับแม็กเวล1ลูกครับไฟระบบไฟนี่คือเหลือๆนะครับสำหรับ เจ้านี้นะครับผมก็ของตู้ใบนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ของพี่ต้นโคราชนะครับผม ก็ใช้ power ขับ low 1ตัว power ขับกลาง1ตัว power ขับ sub 1ตัวเหลือๆนะครับ งานเกรดพรีเมียมก็ต้องแบบนี้เลยนะครับเอาดูด้านหน้ากันนะครับผม ก็ชุดนะครับ ชุดเปิดนะครับ ก็มีปีตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดทุกตัว นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไมค์ร้องคาราโอเกะนะครับ นี่วัดโวลต์ฝั่ง power นะครับ วัดโวลต์ฝั่ง ไฟ นะครับ LED นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับตู้บลูทูธจากทีมงาน นะครับ จากทีมเรานะครับ โดดเด่นนะครับ ไม่เจ๊ง ก็รวยครับผม นะครับ หลังไม่หักไม่เชื่อครับ อันนี้ตู้บลูทูธยกขึ้นยกลงสบายนะครับ แต่ต้อง 5 คนขึ้นครับผม แจ๋วขอบคุณครับ